ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
รองนายกรัฐมนตรีสมศักดิ์ลงพื้นที่จังหวัดสตูล ประชุมขับเคลื่อนนโยบายเมืองคู่แฝดไทยมาเลเซีย พร้อมผลักดันโครงการขยายหน้าด่านวังประจัน พัฒนาเศรษฐกิจสองประเทศค่ะ นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือกพต.เดินทางลงพื้นที่จังหวัดสตูล เพื่อเป็นประธานการประชุมขับเคลื่อนนโยบายเมืองคู่แฝด Twin Cities ระหว่างไทยมาเลเซีย ที่อุทยานแห่งชาติทะเลบัน ตำบลวังประจัน อำเภอควนโดนจังหวัดสตูลในโอกาสนี้ค่ะ นายชาตรี ณ ถลาง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล ร่วมให้การต้อนรับ พร้อมด้วยพันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์ เลขาธิการสอบต.ส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับค่ะโดยการลงพื้นที่ดังกล่าวนี้ค่ะ เพื่อประชุมติดตามการขับเคลื่อน การยกระดับการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศไทยกับรัฐ ติดชายแดนของประเทศมาเลเซีย โดยจังหวัดสตูลค่ะ ติดกับรัฐเปอร์ลิส ประเทศมาเลเซีย สู่การเป็นเมืองคู่แฝด พร้อมกับวางแนวทางเพื่อความร่วมมือการพัฒนาในทุกมิติ โดยเฉพาะการค้าขายการลงทุนการท่องเที่ยว โลจิสติก และอุตสาหกรรมฮาลาล รวมไปถึงการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เทคโนโลยี การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอื่นๆ โดยตั้งเป้าให้ประชาชนในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีรายได้และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นำไปสู่การลดปัญหาและผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบ จนเกิดความร่วมมือ สร้างเครือข่ายระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชนของทั้งสองประเทศค่ะจากนั้นหลังเสร็จสิ้นการประชุมค่ะ รองนายกรัฐมนตรี พร้อมกับคณะ ร่วมเดินทางต่อไปยังด่านพรมแดนวังประจัน อำเภอควนโดน ซึ่งอยู่ห่างจากอุทยานแห่งชาติทะเลบันประมาณ แปดร้อย เมตร เพื่อเยี่ยมชมและประเมินถึงโอกาส และความพร้อมในการพัฒนาหน้าด่านวังประจัน โดยจะผลักดันการขยายด่านให้ใหญ่ขึ้น เพื่อรองรับเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศค่ะโดยรองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าจะพูดคุยกับคณะรัฐมนตรีในการประชุมครม.สัญจรนอกสถานที่ที่จังหวัดระนอง เรื่องการพัฒนาด่านวังประจัน ซึ่งนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสิน ก็มีการพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียอยู่บ่อยครั้ง และหากมีการพัฒนาด่านตรงนี้ได้ ก็คิดว่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศ เนื่องจากข้อมูลการเดินทางเข้าออกในแต่ละปีมีมากกว่า สี่แสน คน เมื่อคูณตัวเลขค่าใช้จ่ายต่อหัวคร่าวๆจากการท่องเที่ยวนั้นค่ะ ก็จะมีรายได้สะพัดประมาณ สี่ถึงห้าพัน ล้านบาทต่อปี ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีมากค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช